ถึงการบินไทย ถึงการบินไทย
ถั่วเหลืองตัวจริงเนี่ยเฮ้ยกดติดตามกันดูดิเฮ้ย
ตัวปลอมน้อง
ถึงการบินไทย
อะไรวะถึงการบินไทยอะไรวะอะไรวะงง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 
ต่อเพลงครับ
ถึงการบินไทย
อะไรนะ
ถึงการบินไทย
อีกรอบ
ถึงการบินไทย
ไม่รู้
ถึงการบินไทย
อันนั้นของผมครับ
ถึงการบินไทย
คนดัง
บ่ดังครับ
ถึงการบินไทย
ถึงการบินไทยอะไรนะ อันนั้นอะไม่รู้จำไม่ได้หรอ
ถึงการบินไทย
คุ้นๆนะ
รักคุณเถาฟ้าเหรอ
พูดแล้วคำเติมมา
ถึงการบินไทย รักคุณเท่าฟ้า ฉันรักมากกว่า
คิดถึงพี่เล็ก
ตามหาพี่เล็กครับมีคนคิดถึง
ถึงการบินไทย รักคุณเท่าฟ้า ฉันรักมากกว่ามากกว่านั้นทวีคูณ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมแวะมาดูถั่วเหลืองตอน stream ด้วยนะครับ